ก็พี่น้องไทบ้านของเฮาหมู่ไทบ้านนี่ก็หมู่บ้านของเฮาที่อายุสิแก่ๆแล้วก็มาทำฟาร์มกิจการเลี้ยงจังซี่แหละครับเลี้ยงหอยเลี้ยงปูบ้านเฮานี่ล่ะเพราะว่ามันสิเป็นอาชีพของเฮามันสิสูญไปจาก บ้านของเฮาให้รักษาอาชีพหอยอาชีพปูไว้ให้รักษาปูรักษาหอยบ้านเฮาไว้มีพี่น้องมาซื้อแวะเวียนมาซื้ออยู่ครับก็ขายให้พี่น้องแหละหมู่ใกล้ๆบ้านหมู่ทางไกลก็มาซื้ออยู่ครับมีวางขายอยู่ครับ
โอ้ดีด้วยเนาะครับ
ครับ
บ้านนี้พ่อมีรายได้เท่าไหร่ครับบอกพี่น้องเขาได้บ่ครับ
มีรายได้เดือนละหมื่นต่อเดือนกับหมื่นต่อเดือนอยู่
พ่อครับในส่วนของหอยนี่รายได้เป็นจังไดแน่ครับ
หอยนี่ก็รายได้ก็ เป็นเดือนละ 4-5,000 อยู่ครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ สวัสดีครับผมจรัสแสนศรีอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
พ่อครับอันอยู่ดีไทบ้านเขาเอิ้นพ่อชื่อเล่นว่าจังไดครับ
สื่อซ้ายครับ
พ่อซ้ายเนาะครับเนาะ
ครับผม ที่แรกก็อยากเฮ็ดนี่เพราะว่ามันก็เฒ่าแล้วเป็นถ้าว่าสิไปเฮ็ดแนวอื่นมันก็บ่สมประกอบที่นะมันก็เขาก็อาชีพของเขามันก็ ปูนานี่ก็เป็นเคยเห็นมาตั้งแต่น้อยๆเคยอยู่เคยกินมาตั้งแต่น้อยๆก็เลย อยากเลี้ยงลองเบิ่งครับเพราะว่าสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็เอายากครับ เลยอยากเลี้ยงปูลองเบิ่ง
พ่อครับโทษเด้ออันว่าเฒ่าแล้วนี่แหมลูกชายอยากฮู้พ่ออายุได้จักปีครับคือเบิ่งหนุ่มแน่นอยู่
ผมได้63 ปีครับ
ใน63ปีปีนี้เนาะ
ครับ ครับผม
พ่อครับอยู่ฟาร์มของเฮานี่เลี้ยงอันใดได้ครับ
เลี้ยงปูก็บักหอยเชอรี่สีทองครับ
ผมขออนุญาตเรื่องปูก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ให้พี่น้องของเฮาได้ฮู้จัก
ครับ
บัดนี้สิให้พ่อพาพี่น้องของเฮาไปเบิ่งปูเด้
ครับ
พ่อครับ ปูนี่ พ่อเลี้ยงอยู่นี่มีจักสายพันธุ์ครับ
มีอยู่สองสายพันธุ์ครับปู
สองสายพันธุ์
ครับ
มีพันธุ์อันไหนได้ครับ
พันธุ์ปูนาบ้านเฮากับพันธุ์พระเทพ ครับโอ้สามสายพันธุ์อยู่ครับพันธุ์กระแพงน้ำครับ
สามสายพันธุ์
ครับ
มันแตกต่างกันอย่างไรพ่อเว้าให้พี่น้องเขาฟังเลยครับ
ปูนาบ้านเฮามันสิ โตมันสิบ่ใหญ่ปานพันธุ์พระเทพครับพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงมันสิตัวใหญ่กว่าครับแล้วก็แข็งแรงกว่าครับปูนาบ้านเฮานี่เฮาสิเลี้ยงใส่บ่อพลาสติกบ่อดินนี่มันสิขาร้อนบ่อพลาสติกกับบ่อปูนนี่มันสิขาร้อนครับ แต่ว่าเป็นปูพันธุ์พระเทพกับปูพันธุ์กำแพงนี่มันสิบ่ขาร้อนครับ มันสิเลี้ยงได้ ใส่ปูนได้ดีกว่ากัน
พ่อครับเกี่ยวกับปูนี่พ่อลงทุนที่แรกหลายบ่ครับ
ก็ ลงหลายอยู่ครับ ลงหลายพอสมควรอยู่
พ่อบอกเป็นโตเลขให้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักนำได้บ่ครับ ประมาณคร่าวๆก็ได้ครับ
ประมาณ100,000นี่แหละครับ
ลงทุนทีแรกประมาณ100,000
ครับ เพราะว่าทั้งถมดินทั้งสร้างบ้านทั้งหยังครับ
โอ้ไล่ร่วมหมดทั้งเฮือนทั้งสร้างบ้านทั้งหยัง
ครับ ครับผม
พื้นที่ที่พ่อเฮ็ดอยู่นี่หลายปานใดครับ
ประมาณไร่หนึ่งงานครับ
1 ไร่กับ1 งานเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ลักษณะโรงเรือนที่เฮาใช้เลี้ยงนี่เป็นจังไดนะครับพ่อบอกพี่น้องเฮาหน่อยครับ
ก็ โรงเรียนก็เฮาก็ใส่ผ้าสแลมมามุงแล้วก็ใส่กระเบื้องมาล้อมปู ใส่ไม้ยูคาครับใส่ไม้ยูคามาตีเป็นโค้งครับ
อันผ้าสแลนพ่อใส่จักเปอร์เซ็นต์ครับ
ผ้าสแลนนี่ใส่ 80% ครับ
มันจำเป็นบ่สิต้องเป็นสีเขียวสีดำนี่ครับ
มันก็บ่จำเป็นหรอกครับแต่ว่ามันเป็นมันถ้าเป็นสีดำมันสิบ่มองเห็นมันสิบ่ฉูดฉาดครับมันสิบ่มองเห็นถนัดครับแต่เป็นสีเขียวมันก็สิถนัดก็ครับ
ปูนาไทบ้านเฮานี่ได้มาจังไดครับ
ปูนาไทบ้านเฮาก็ไปซื้อรับตลาดนัดก็ไปซื้อครับ แล้วก็เจ้าของก็ไปก้นเอาน้ำครับ
ไปซื้อมาเขาขายโลจักบาทครับ
ก้น โลละ120ครับ
บัตรพันพระเทพได้มาจังไดครับ
พันพระเทพนี่ผมไปเบิ่ง หลายฟาร์มครับแล้วผมก็ไปฟาร์มใดผมก็ต้องซื้อมา ฟาร์มละ20-30 คู่นี่นะครับบ่ซื้อเพิ่นก็สิบ่ปล่อยวิชาให้ครับ
โอ้เขาเอิ้นว่าคนมีมารยาทตัวนี้พอ <laughs> บัดนี้โทษเด้อ
ครับ
อัน พ่นไถมาเลี้ยงนี่พ่นไถมา จังไหนครับเป็นคู่ละหรือว่าเป็นโลละจังไหนครับพ่อ
เป็นคู่ละครับ
คู่ละจักบาทครับ
แต่ละฟาร์มสิบ่คือกันครับอยู่เกณฑ์ประมาณ80นี่แหละครับ80 บาท
คู่ละ 80 บาท
ครับผม
พันกำแพงเนี่ยราคาแตกต่างกันบ่ครับ
บ่ครับพันกำแพงกับพันพระเทพแตกต่างกันครับ
การสังเกตปูเนี่ยสังเกตโตผู้โตเมียสังเกตจังไหนครับ
ปู ตัวผู้มันสิซิกแพคมันสิน้อยครับมันตัวทางล่างมันสิน้อยครับแต่ว่าตัวเมียมันสิใหญ่ครับมันสิกว้างๆครับซิกแพคข้างล่างมันกับแล้วก็ ตัวเมียมันสิกล้ามบ่ใหญ่ครับตัวผู้มันสิกล้ามใหญ่ครับ
เฮาได้พ่อแม่พันธุ์มาเรียบร้อยบัดนี้ผสมพันธุ์กันดนบัดใดครับเขาจังออกลูกครับ
ผสมพันธุ์กัน มันสิประมาณจัก2 เดือนนี่แหละครับ
2 เดือน
ครับ
เฮาก็ได้ลูกปูออกมา
ครับผม
พอได้ลูกปูออกมาตอนอนุบาลเฮาเลี้ยงจังไดครับพ่อ
ตอนอนุบาลถ้าว่า เฮาเลี้ยงในบ่อกระชังเฮาก็จึงต้องจับมันออกแหละครับแยกแม่พ่อแม่พันธุ์มันออกเลยแยกตัวต่อตัวออกเลยผมสิแยกใส่ซ้ำถ้าว่าแม่พันธุ์มันผมสิแยกใส่ซ้ำถ้ามันเป็นตัวอ่อน
ตอนอนุบาลนี่พ่อให้เขากินนี่หยังเนี่ยครับ
ตอนอนุบาลให้กิน หัวอาหารให้เกรดหัวอาหารเม็ดเล็กให้เกรดมาผสมมาบดครับมาบดให้มันละเอียด
นอกจากหัวอาหารให้เกรดแล้วพ่อให้เขากินนี่หยังเนี่ยครับ
ก็มีบักเอาให้บักอือบักหยังกินอยู่เด้
บักอื้อก็กินบ่ครับ
กินครับกินตอนที่มันเล็กครับเฮาหัวอาหารกับบักอือผสมกันแล้วก็ปั้นเป็นลูกก้อนแล้วก็โยนลงให้มันนะครับมันก็แฉะกินครับ
บักอื้อนี่ดิบหรือสุกครับ
สุกครับสุกบักอือหนึ่งครับ
โอ้กินได้คือกันแม่นบ่ครับ
ครับ
นอกจากบักอื้อแล้วกินนี่หยังได้อีกนะครับ
กะทิเข่าครับเข่าหนึ่งกับปั้นใส่กันกับนั่นคือกันล่ะครับหัวอาหารปลาดุกมันถือ ทำให้น้ำเหม็นง่ายแต่ว่าคันไฮเกรดนี่มันสิน้ำสิบ่เหม็นครับอยู่นี่ใครให้กินไฮเกรดครับ
เปลืองบ่ครับหัวอาหารพ่อ
เดี๋ยวนี้มือละ หัวอาหารปลาดุกมือละกิโลครับ
มื้อละกิโลกิโลละจักบาทครับพ่อซื้อมา
ครับ กิโลได้ 20 บาทครับ
เอาก็บ่เปลืองปานใดเด้เนาะ
ครับผม
พ่อใช้น้ำหยังเลี้ยงครับในการเลี้ยงปูนาครับ
น้ำบาดาลครับน้ำบาดาลเพราะว่าผมเจาะบาดาลเองครับ เจาะบาดาลแล้วก็พลังแสงอาทิตย์ครับ
น้ำนี่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่ครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเพราะว่ามัน น้ำนี่เลี้ยงปูมันก็ต้องเปลี่ยนน้ำอยู่
บัดนี้อายุเท่าใดยังขายได้ครับพ่อครับ
อายุประมาณ6 เดือน6 เดือน 7 เดือนนี่แหละเริ่มออกขายได้แล้ว
บัดนี้มาถึงคำถามยอดฮิตได้พ่อ พ่อตั้งใจดีเด้อ
ครับ
<laughs> คำถามยอดฮิตเลี้ยงแล้วเอาไปขายไสครับ
เลี้ยงแล้วก็มีคนมาซื้ออยู่ครับมีพี่น้องมาซื้อแวะเวียนมาซื้ออยู่ครับก็ขายให้พี่น้องแหละหมู่ใกล้ๆบ้านหมู่ทางไกลก็มาซื้ออยู่ครับมีวางขายอยู่ครับ
โอ้ดีด้วยเนาะครับ
ครับ
บัดนี้พ่อมีรายได้เท่าใดครับบอกพี่น้องเขาได้บ่ครับ
มีรายได้เดือนละหมื่นต่อเดือนกับหมื่นต่อเดือนอยู่เพราะว่าเฮาก็สิไปเฒ่าแล้วจังซี่สิไปเฮ็ดหยังมากมายมันก็บ่ได้ได้ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะครับ
ก็ดีใจแล้วแม่นบ่ครับ
ครับก็ดีใจแล้ว
บัดนี้พ่อครับผมสิให้พ่อพาไปเบิ่งหอยเด้
ครับผม
หอยนี่เป็นหอยหยังครับพ่อ
เป็นหอยเชอรี่สีทองครับ
เอ้าบ่อของพ่อนี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
บ่อขนาด3 คูณ 4ครับ3 เมตรคูณ 4 เมตรครับสูงนี่60 เซนครับใส่น้ำกับ2ก้อนครับอิฐบล็อก2ก้อนเพราะว่ามันอิฐบล็อก3ก้อน
ครับ
แล้วบาดนี้ก็สิใส่น้ำประมาณอิฐบล็อก2ก้อนหรือ2ก้อนครึ่งนี่แหละครับ
พ่อแม่พันธุ์อยู่นี่เขาไข่ซุมื้อบ่พ่อ
ไข่คู่มือครับ
ช่วงหน้าหนาวนี่หอยบ่ค่อยไข่นี่แต่ว่าของพ่อบ่มีปัญหาแม่นบ่ครับ
ครับผม
พ่อให้หยังเขากินนะครับ
ก็ให้ผักบุ้งผักตบผักอย่างนี้แหละครับใบหม่อนมุ่นล่ะ โดนๆกับเทียดึง ใบหม่อนครับ
มีหัวอาหารมีหยังให้กินบ่ครับ
มีอยู่ครับ
พ่อให้หัวอาหารนี่หยังกินครับ
ผมสิให้เกรดครับของหอยเชอรี่ผมสิให้เกรด
พ่อใส่น้ำหยังเลี้ยงครับอยู่นี่
ก็ใส่น้ำบาดาลนี่แหละครับใส่น้ำบาดาลบ่อเดียวกับปูนี่แหละครับ
โอ้แล้วมันมีปัญหาน้ำเน่าเสียบ่พ่อ
บ่มีเด้อครับบ่มีเพราะว่ากะ หอยนี่เฮาสิถ่ายอยู่ประมาณ4 มื้อหรือ5 มื้อเฮาก็ถ่ายทีนึงครับถ่ายน้ำมัน เฮาเน้นความสะอาดเป็นหลักครับ
เฮาเลี้ยงดนปานใดครับเฮาจังได้ขายได้พ่อ
หอยนี่ก็สิประมาณ ถ้าว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือน
ครับ
ไข่มันได้พ่อขายบ่
ไข่มันก็ขายครับ
ก็มีคนมาซื้อคือกันแม่นบ่ครับ
มีครับมีคนมาซื้อครับไข่นี่ส่งไปฮอด ระยองไปกำแพงเพชรก็ส่งไปครับ
โอ้คือดีนะครับ
ครับไข่มันนี่
พ่อครับในส่วนของหอยนี่รายได้เป็นจังไดแน่ครับ
หอยนี่ก็รายได้ก็ เป็นเดือนละ 4-5 พันอยู่ครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้
พ่อครับขันมีพี่น้องของเฮาอยากได้ความรู้จากพ่อ พ่อแพงความรู้บ่ครับ
บ่แพงครับมาเลยครับผม สิให้ได้เลยครับความรู้เลี้ยงหอยเลี้ยงปูครับเพราะว่าผมก็ รู้พอสมควรครับ
พ่อครับคันพ่อบ่แพงความรู้ผมขอช่องทางการติดต่อให้พี่น้องของเฮาเลยครับ
ช่องทางติดต่อก็คือโทรศัพท์แหละครับเบอร์โทรศัพท์ 0833273217
ให้โทรมาหาพ่อไส้ได้เลยแม่นบ่ครับ
ครับโทรมาหาพ่อซายได้เลย
ทางออนไลน์พ่อมีบ่ครับหมู่ Facebook หมู่หยังมีบ่ครับ
มีอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
พ่อครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ